เฮ้ย เขาว่ากันว่านี่เป็นสควิดเกมที่หลอนที่สุด เมื่อเกมหยุดลง สิ่งที่เหลือไว้คงมีแต่จิตวิญญาณ พวกเราต้องกลับเข้ามาสถานที่นี้อีกครั้งหนึ่ง แต่กลับเจอกับความหลอนที่ซ่อนอยู่ เราจะออกไปจากที่นี่ได้ไหม กดไลค์แล้วไปดูกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจง พี่ไม้แล้วก็พี่กิตอีวานั่นเอง
โอ้โฮ สวัสดีครับ
รอบนี้นะคะเรามาอยู่กันใน map Roblox นะคะ กับ map ที่มีชื่อว่า Step Inside นะคะ และรอบนี้เนี่ยเขามีการอัปเดต
เฮ้ย
ก้าวไปข้างใน
เข้ามาใหม่เป็น Squid Game Horror ด้วย และเขาบอกว่า map นี้เนี่ยน่าจะเป็น
โอ้ย
map Squid Game ที่น่ากลัวที่สุดแล้วก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าจะน่ากลัวจริงหรือเปล่านะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เริ่มต้นกันด้วย Chapter 1 Squid Game ได้จบลงไปเมื่อหลายปีก่อนแล้ว แต่สถานที่แห่งนี้ยังคงเปิดให้บริการ ห้องโถงยังคงเปิดไฟ และกล้องยังคงจับภาพได้ กฎเกณฑ์ต่างๆที่เคยมี ตอนนี้ไม่มีผลบังคับใช้อีกต่อไป การอยู่รอดไม่ได้เป็นการชนะ แต่เป็นการหลบหนี
ต้องออกให้ได้ว่างั้น
<gasps> โอ้
แล้วเข้ามาทำไม
ไปเลย
ไม่รู้อ่ะ แสดงว่ารอบนี้เราจะต้องเจอน้องโกโกวาอีกรอบเหรอ
โอ้
มองแรง ไปเลยเข้าเลยดีกว่า
เฮ้ย เราซื้อของกันดีกว่าเจนซื้อเป็น
ซื้อ flashlight ละกัน
โห
ซื้อ flashlight โอ้ 250 พอดีเลย
แฟนละ 250จะมี 265แพงมาก
โอเค
ซื้อมาก็ได้อะ
โอเค
ซื้อแค่ flashlight กับ bandage
เขาบอกว่าเกมนี้มี jump scare ด้วยต้องระวังนะหวัดดีผู้คุมไม้หวัดดีผู้คุมกิจ ตอนนี้ผู้คุมแจง
สวัสดีเอ๊ย
พอดี
อะไร
อุ๊ย ข้างล่างมีอะไรกระดาษนี่
ตอนนี้ที่นี่ร้างแล้วเหรอ
คือจะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการเล่นเกมที่นี่เกิดขึ้นไง แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มีการเล่นเกมแล้วนะ พวก Squid Game ต่างๆ แล้วก็ผู้เล่นเนี่ยไม่ได้มาที่นี่แล้ว แต่ว่าเราต้องกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าฉัน ลืมกางเกงในเอาไว้อะฉันไม่อยากให้ใครเจอ
อ้าวกางเกงในเปื้อนดำเหรอ
โอ้ เขาเห็นเขาก็นึกว่าผ้ากิริ้วไม่ต้องห่วง
ใช่
เออ
น่าเกลียดมาก
ดำเกิน
อุตส่าห์พาเขามาทำไมก็ไม่รู้ โอ้โฮ แล้วกลับยังไงวะเนี่ย
โอ้แล้วไฟฉาย
ก็มาเป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหมล่ะ
อะไรเนี่ย
แค่นี้เองไหนดูซิเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
บางบาง
เขาบอกว่าเราจะต้องหาปุ่มสีแดงให้เจอถึงจะหาทางออกได้อ่ะ
โอ้โห
โอ้ฉันไม่น่ามาที่นี่เลยรู้งี้น่าจะทิ้งไปให้มันจบ
จุ๊บแจง จะบอกว่าอะไรนะ ไฟฉายซื้อมาเนี่ย เหมือนไม่เปิด
ๆอ่ะฮะ
เปิดเหมือนไม่เปิดเลย
ใช่มันจางมากเลยแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่มีวันหมดปะ
เออจริงด้วย
ไม่เห็น
ไม่มีวันหมด โอ้ ถ้ามันส่องไกล อ๋อ ถ้าเกิดส่องตรงกำแพงจะเห็นอยู่
ของใกล้ๆก็เห็นนะ
อ๋อ
โอ้เมื่อกี้
โห
มาช่วยหาปุ่มแดงครับน้องๆ
ส่องไปที่กว้างๆไง
แล้วเตียงนี้คือแบบว่าใครนอนเนี่ยเตียงก็ยับไม่ยอมเก็บเตียงให้เรียบร้อยเลยนะเนี่ย
เฮ้ยพี่ขึ้นมาข้างบนแล้ว
เดี๋ยว ผมหาสร้างแล้วกัน
เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อนนะ แต่ว่าที่เนี่ยมันมีคนตายเยอะนี่ตอนที่เรามาเป็นผู้คุมที่เนี่ยพี่ไม่คิดมั้งเหรอว่ามันจะมีผีหรือเปล่า
ฮะ อ่า อุ้ย
ไม่มีหรอกผมเจอปุ่มแดงแล้วเนี่ย
โอ้เศร้า เฮ้ยเจอเหรอตรงไหนอะ
ฮะ
แล้วอยู่ข้างหลังเลยนี่
ไหนพี่ไม้
นี่อ่ะโหสะท้อนแสงมาก
โอ้โหคือมันต้องเดินมาใกล้ๆไงมันถึงจะเห็นไม่งั้นเราไม่เห็นแน่ๆเลยอะ
อุ๊ย จึ๊บ
เฮ้ยมีกระดาษอีกอันนึงเขาบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่า
respawn แล้วหายเลย
get out
อ้าว
คนไทยปะนี่55
เออ
<chuckles> คนไทย
โอ้
หรือว่ารหัส55คือรหัสอะไรหรือเปล่า
ฝรั่งเขาไม่
เออ
หรือว่า
น่าหัวเราะเป็น 555ป่ะ
55ป่ะ
เออหรือว่านี่เกมคนไทย
อ่ะเก็บไว้รหัส
ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
อาจจะเป็นรหัส
เออ
ก็ได้
จะ
มา
ใครกด
บอกว่า
ฮะ
Jubjang กดแล้วกัน
ถ้าเกิดตาย ไฟฉายหายเลย
โอ้โหใช่หรอ
Lady first
ใช่ไม่น่าเลยไม่น่าซน
โอเคงั้นเดี๋ยวแจงกดให้มา is
อุ้ย
อุ้ยประตูเปิดออกว้ายประตูเปิดแล้วพ
อุ๊ย
ปุ่มหายี่
ไปเร็วเราจะได้หาทางออกจากที่นี่ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่นานนะเพราะว่าบรรยากาศมันหลอนมากเลยอะอย่าลืมนะที่นี่มันมีคนตายเยอะอะ
ปุ่มหายไปเลย อืม
พี่ไม้ดิพี่ไม้ฆ่าคนไปเยอะไม่ใช่หรอ
โอ้ยพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
อุ๊ยเอ้าเหมือนไฟสว่างนะ
อีวา
เฮ้ยพี่กิมมีปืนอยู่ข้างหลังด้วยอะ
เอออีวามีปืนนี่
เนี่ย
ปืนปลอมปืนปลอม
ตัวดีเลยคนนี้ตัวดีเลยนี่ประตูนี้ต้องไปหาประตูที่มันมีไฟแดงๆเปิดอะดิ
แสดงว่าประตู
คนที่ฆ่า
อันนี้ ประตูอื่นเข้าไม่ได้เหรอ นี่
ไม่ได้อะแต่ตรงนี้มันมีไฟอยู่ป้าข้างนอกอะ
เออเหมือนเขาเล่นคนเขาเล่นเกมตรงเนี้ยแต่เข้าไม่ได้นะ
โอ้ แต่ที่นี่มันไม่มีคนมานานแล้วไง
คนที่ฆ่าคนเยอะเป็นทหารอังกฤษนะ
อันนี้มันห้องน้ำหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าเกิดจำไม่
เออ
อีวามีปืนเนี่ยพร้อมยิงคน
ผิดนี่
อุ๊ย
อืมยิงไม่หมดอ่ะ
พี่เข้ามาเร็วอย่าให้เจนอยู่คนเดียวดูห้องน้ำดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนห้องน้ำนี่มัน ห้องน้ำที่ตีกันนี่หว่าเนี่ยกระจก
ห้องน้ำ ใช่
ใช่
แตกด้วยนี่ ตีกระจกแตก
แล้วก็จกแตกหมดเลยบรรยากาศนี่มันแบบยังหลอนเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยเปิดประตูห้องน้ำได้ไหม
ไม่ได้เลยอ่ะ
เปิดไม่ได้แฮะ
จริงๆรู้สึกว่าไฟฉายไม่เปิดก็ได้นะ
เฮ้ยมีกระดาษ พี่ไม้มาดูมีกระดาษตรงนี้ด้วยเขาบอกว่า
หาทางออก
หาทางออกแต่อย่าให้มันเห็นคุณ
เฮ้ย
ใครอ่ะ
นั่นน่ะดิ
อุ้ย
ที่นี่มันร้างเอานะมันพังไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใครจะเห็นเรา ผีเหรอ
มีไม่มีใครเห็นเราหรอก
มีคนหลอกเราแน่จะไม่เชื่อหรอมันจะมีใครเห็นเรา
เฮ้ยเสียงเฮ้ยได้ยินเสียง red light green light แล้วอ่ะ
ฮะ
ตุ๊กตายองฮีมันยังทำงานอยู่อีกเหรอ
ไม่แต่ตุ๊กตายองฮีคือน้องโกโกวาเขาไม่ได้มีชีวิตไงหรือว่าใครไม่ได้เก็บเขาออกไปด้วยอะ
ใครไปชาร์จแบตไว้น้องวะหรือเปล่าเนี่ย
AI แบบเรื่องไอ้นั่นเหรอ
หรือว่ามีคนทิ้งเขาไว้แล้วเขาโกรธหรือเปล่า
อะไรนะหนังอะไรแมนแมน
หืมมีเหรอเมื่อกี้ได้ยินเสียงนะ
แต่รู้อย่างหนึ่งนะว่าห้องน้ำนี่ใหญ่นะเนี่ยห้องน้ำใหญ่มาก
โอ้น่าจะอาบน้ำเป็นพันๆคนได้เลย
เออ โอ้โห
หรือว่าน้องโกโกวาจะเป็น AI แบบ
เอ้ยอะไรอะไร
ว้าย
อะไร
อะไรข้างหลังนู่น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 
อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย
นู่นนู่น
เฮ้ย
ไหนอะ
นู่นนู่นนู่น
โอ้โอ้
อุ้ยเขาเป็นไรอ่ะ
มาแล้ว ยองฮีจริงๆด้วย
อุ้ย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 
น้องกำลังกระตุกน้องกำลังกระตุกโอ้
เดี๋ยวนะไฟฉายฉันเปิดไม่ติด
พี่เห็นอยู่นะเปิดอยู่พี่เห็นเปิดอยู่นะเฮ้ยมันเหมือนแบตเขาจะหมด
ไม่กล้าเดิน
แกเข้ามาทำไมเข้ามาแล้วฉันจะไม่ให้แกออก
หรือเปล่ามันกระตุก
ไป
ไป
โอ้
เลย
วาย วายน้องไล่
แล้วจะอยู่คนเดียวอ่ะช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยพี่ไหม
น้องไล่ เอ้า
เออว่าไงว่าไง
พี่ไปตรงห้องน้ำ
ที่นี่ก็ห้องน้ำอ่ะห้องน้ำหมดเลย
<sighs> โอ้นี่ก็อยู่ห้องน้ำเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนที่ส้วมอุ้ยอุ้ย
อย่านะอย่าเข้ามาตรงนี้
น้องเดินแบบกระตุกน้องเดินแบบกระตุกมาก
เออ
พี่ไม้ระวังนะเมื่อกี้จะได้ยินเสียงมันอยู่ คือที่คิดว่าน้องกระตุกอะน่าจะเป็นเพราะว่า ตัวของน้องอะมันใกล้พังแล้วไงเราลืมเอาเขาออกไปอะสนิมกินหมดแล้วตอนที่พี่กิจโดนจับอะมันมีขึ้นหน้าน้องไหม
อ๋อสนิมกินเหรอ พี่ยังไม่โดนจับพี่วิ่งเข้าโอ้ยเข้าห้องน้ำไปตรงนู้นพี่หนีทัน
อ๋อ
อ๋อตะกิดหลงมา
ใช่
โอ้แสดง
ฉันอยากรู้ว่าฉัน
อยากโดน
ว่าน้องอ่ะใกล้พัง
ลองไปคุยกับน้องยองฮีดีไหมว่าแบบเป็นอะไรยองฮีเรามาดีฉันแค่อยากจะมาเอาเธอออก
เอ้า
โอ้
ไป โอ้โห
อ้าวเอาจ้าโอ้โอ้
อา
ไฟฉายหายเลย
หายเหมือนกันแต่เอาจริงๆนะฉันมีไฟฉายฉันก็เปิดไม่ได้อยู่ดีอะแต่ยองฮีเขาไม่คุยกับเราเลยอะพี่กิต
เอาบัก โหจับเราบีบเลยบีบคอ
ใครก็ได้ไปล่อยองฮีหน่อยตอนนี้ผมทางตัน
โอ้
อ้าว
ทางตัน
<laughs> เดี๋ยวฉันไปช่วยเองพี่ไม้
รูนั่นแหละ
ไหน
นายไหวไหม
รูนั่นแหละรูที่เดิม มันกำลัง
เฮ้ยน้องน้อง ว้าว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 
โอ้มันไปแล้วไปแล้ว
แล้วยองฮีมาหาฉัน จะตายอีกรอบ แต่น้องมันไม่ชักกระตุกตอนเจอแจงนะมันวิ่งตามแจงใหญ่เลยอะ
มันก็กระตุก เอ้ยแล้วนี่เราต้องหาทางออกหายังไงเนี่ย
เฮ้ยแจงเจอแจงเจอพี่ไม้พี่กิตมานี่
เจออะไร เอาอะไรอ่ะ
นี่มันมีลูกศรเห็นป้าข้างหลังอะมีคนเขียนลูกศรไว้ตรงนี้แต่ว่าเรา
เอ้า
โอ้
ต้องค่อยๆเดินนะระวังยองฮีมาด้วยล่ะ
เราโดนยองฮีจบจับทีเดียวตายแล้วเราซื้อพัตเตอร์มาทำไมวะ
คือ
เออ
นั่นน่ะดิพี่ไม้ซื้อพลาสเตอร์มาด้วยเหรอ
แปะแปะ
เอ้า
ด้วย
เออซื้อมาทำไมอ่ะ
กูเลิกรถไงของมันมีเลือดเหรอ
อ๋อ กรรมเออโดนจับทีเดียวตาย
ของหลอกเหรอ
เราจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้นะในฐานะที่เราเป็นผู้คุมสุดโหด
อ๋อ
แต่การกลับมาของเราในรอบนี้ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็น
เห็นไฟผมไหม
บรรยากาศห้องน้ำแล้วก็ยองฮีอ่ะปกติเราดูแลยองฮีดีจะตายไม่รู้ว่าใครเอายองฮีมาทิ้งไว้ตรงนี้
โอ้โห
ใช่
คนเดียวอ่ะ
บอกอะพี่ถูน้ำมันให้ยองฮีทุกวัน
แทนที่จะเอาออกไปด้วย โอ้นี่
เฮ้ยรู้อะไรอ่ะ
จับหัว หัวใส่ทุกวันเลยเอ้ย
ทางออกหรือเปล่า
ไปไหน
ไปพี่
ไป
มันจะ
ไป
ไปกัน
ง่ายขนาดนั้นเหรอเพื่อน
ทีละคน ไปทีละคน
โอ้เอ๊ะเดี๋ยวนะ เฮ้ยมันมีผู้คุมอยู่ตรงนู้นนี่
โอ้
เข้ามาทำอะไร
เฮ้ย
ยังมีผู้คุมอยู่อีกเหรอ
เขาบอกว่าให้เราวิ่งอ่ะไปเร็วไปเร็วพี่ไปเร็ว
ไม่มีสิทธิ์ โอ้ วิ่ง
รอด้วย
มาเร็วๆมาเร็วๆ
ว้าว
ไปแล้วจ้า
อย่าขวางทางอย่าขวางทางผมไปแล้ว
ไม่ออกก็บ้าแล้วจะอยู่ทำไมอ่ะ
ผีผู้คุม
แสดงว่ามีผู้คุมตายที่นี่แน่เลยอ่ะ
อืม ไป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 อาโจ
โอ้
อุ้ย
โอ้ โอ้
อุ้ย
ทำไมเรามาอยู่ที่นี่ต่ออ่ะ แล้วผู้คุม
เขาบอกว่า
เอาที่นี่
เมื่อกี้ไปไหน
ให้หาโค้ด3ตัว
เอาเขาบอกให้หาโค้ดดิจิตอล3ตัว
3ตัวเหรอ เฮ้ยหน้าจอมีเลข5ด้วยอ่ะพี่ลองดูดิ พอมีคำว่าสมายแล้วมันก็มีเลข5อันนี้ก็เลข5
5ยิ้ม
นี่ก็เลขหรือว่ามันขำหน้าฉันนะไอ้ผู้คุมพวกเนี้ย
เออ
เฮ้ยแสดงว่า
ฮัลโหล
นี่เกมคนไทยเกมคนไทยนะเนี่ยมันขำ
พวกคุณมีใครอยู่ไหม
ขำเป็นเลข5
พวกแกจะต้องโดนจับอยู่ที่นี่ตลอดไป โอกาสที่แกได้ออกไปเท่ากับศูนย์ถ้าแกโง่
ไอ้ 555 get out คือมันไม่ได้ไล่เราเหรอคือแบบว่าหรือว่า55คือให้ออก
เออมัน ก็555ใส่ปุ๊บ get out ได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ <chuckles>
เออลองดูไหมลอง 555ดูไหมไอตอนแรกมันก็555อ้าวฉัน
ใช่เหรอ เออ
มันยัง
กดเลข 3
อ้าว
อ้าวกดลบได้ไหม355แทน
อ่ะ อ่ะ enter เลยจุ๊บแจง
อ๋อ เฮ้ยได้แล้วอ้าว
อุ้ย
อ้าว
จบแล้วเหรอ
เอ้าจบแล้ว
อ๋อเกมเป็น P Alpha เป็น end of
อ้าว
อ๋อ
chapter 1 แสดงว่าเขาจะต้องมี chapter 2 มาแน่ๆเลย โอเคค่ะทุกคนและในครั้งนี้นะคะ เราก็ยังคงหนีน้องโกโกวามาได้นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะรอดไปได้ถึงขนาดไหนนะคะ เพราะว่าเขายังมี chapter 2 อีก เอาเป็นว่านะคะ เดี๋ยว chapter 2 มาครั้งหน้าเราจะมาเล่นให้ดูกันนะคะ ถ้าใครชอบเกมนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะ และที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาที่พวกเราลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้แจงพี่กิตแล้วก็พี่ไม้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครั้งนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ไปดิพี่ชอบไม่ใช่หรอน้องโกโกวาไปเลยนั่นน่ะ
โอ้โห
โกโกวา
ยังมีเหรอวันนี้วันนี้โกโกวายังทำงานอยู่เหรอ
ไม่น่ามีแล้วนะ
พังแล้วมั้ง <laughs> พี่เจนเจอน้องโกโกวาแล้ว
อะไร อะไร ฮะมีด้วยเหรอมันนอร์มส้วมไม่ใช่เหรอ
เนี่ย
น้องโกโกวาเป็นไรอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
พอเราเข้ามาอีกโหมดหนึ่งน้องโกโกวานอนพังอยู่ตาเหลือกเลย นี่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 พี่กิตอยู่นี่พี่กิตอยู่นี่
อยู่ไหนมาดูดิ เอ้า อ๋อ
พังแล้วเหรอ
อ๋อพังแล้วจริงด้วยน้องโกโกวาพังแล้วก็ผมบอกว่าเป็นสนิมตะกี้ไง
อยู่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะดิพี่ใหม่
ผมอยู่ห้องน้ำอ่ะ
เออแจงอยู่ห้องน้ำเหมือนกัน นี่นี่นี่พี่ใหม่อยู่นี่ นี่
เออที่บอกว่าเป็นสนิมอะ
น่าสงสารน่ะ
โอ้เอามาเก็บในห้องน้ำเลยอ่ะ
เอองั้น
โอ้
ถ่ายเก็บหน่อย
อย่าบอกนะว่า
อ่า
คือที่น้องโกโกวาออกมาแบบออกมาวิ่งไล่เราอะก็เพราะว่ามีคนเอาน้องโกโกวามาทิ้งไว้ตรงนี้
ตามโป อืม อ๋อน้องเหงาเหรอ
เขาอาจจะเอาไปซ่อมแล้วก็
โอ้
reset โปรแกรมใหม่ให้ตามล่าคนทุกคน
อืม
เอา
อู้
น่าสงสารน่ะ
โหน้อง
ตอนแรกก็ไม่รู้สึกไม่ชอบนะแต่ว่าตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมน้องโกโกวาเขาถึงเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าเขาโดนทิ้งอยู่ในห้องน้ำนี่ไง
เดี๋ยวต่อสายไฟให้นะ
อืม
<laughs> พี่ไม้อย่าไปยุ่งนายกำลังจะทำให้น้องพัง
อืม
แขนขาด